กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรายังคงอยู่กับหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง หรือไฮด้าสอง ที่ให้ความสำคัญกับองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนั่นเองค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับศาสตร์ในการดูแลรักษาสุขภาพที่เรียกกันว่าศาสตร์โฮมีโอพาธีรวมถึงศาสตร์การแพทย์แผนไทย รายละเอียดของแต่ละศาสตร์เป็นอย่างไร ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขเดินหน้ารุกศาสตร์แพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจไทยและให้ประชาชนลดการใช้ยา การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมถือเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนสามารถนำไปปฏิบัติและดูแลสุขภาพของตนเองได้ค่ะโดยการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่สองณโรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์นายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรยายในหัวข้อศาสตร์การแพทย์แผนไทยว่ามีส่วนสนับสนุนส่งเสริมเชิงเศรษฐกิจของประเทศซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขสามารถนำไปขยายผลในเชิงขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปในอนาคต ทั้งนี้หลักคิดของศาสตร์การแพทย์แผนไทยจะเน้นการดูแลรักษาคนไข้ที่สามารถจัดการตนเองได้ทำให้เกิดความสมดุลในร่างกายแพทย์แผนไทยจะมีสี่สาขาด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยเภสัชกรรมไทยเวชกรรมไทยนวดไทยและผดุงครรภ์ไทยหลักการป้องกันและรักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยจะเน้นการดูองค์รวมไม่ใช่ดูเพียงแค่อวัยวะเท่านั้นนะคะถือเป็นการรักษาแบบบูรณาการร่วมกันทั้งศาสตร์การแพทย์แผนไทยและศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบันโดยศาสตร์แพทย์แผนไทยจะเน้นส่งเสริมสุขภาพและสร้างความสมดุลในร่างกายและจิตใจเช่นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกายความสมดุลของร่างกายเป็นหัวใจที่ทุกคนต้องดูแลตัวเองนำไปสู่การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการรักษาโดยการไม่ใช้ยาปัจจุบันศาสตร์แพทย์แผนไทยจะช่วยสนับสนุนและส่งเสริมเอาความรู้ที่มีอยู่มาบูรณาการเข้าไปในระบบทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับประโยชน์ในการรักษาประเทศไทยลดค่าใช้จ่ายและประชาชนลดการใช้ยาทำให้เกิดความสมดุลในประเทศ นายแพทย์ธงชัยกล่าวต่อไปด้วยว่าการแพทย์แผนไทยกับการสนับสนุนส่งเสริมระบบบริการสุขภาพของประเทศนั้นจะเห็นได้ชัดเจนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คนไทยทุกคนมีสิทธิ์รับการรักษาร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า รัฐบาลสนับสนุนเงินในการใช้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าดูแลประชาชนมีหลายโรคที่รัฐบาลดูแลเช่นโรคไตวายเฉียบพลันโรคหัวใจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายมุ่งเน้นส่งเสริมกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเน้นการจัดบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในระบบสุขภาพปฐมภูมิการบูรณาการแหล่งผลิตยาสมุนไพรในกระทรวงสาธารณสุขอย่างมีคุณภาพประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนส่งเสริมและสนับสนุนสมุนไพร กัญชา กัญชงแบบครบวงจร ทั้งในภาครัฐและเอกชน เพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมสุขภาพ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ เวชสำอาง และการรักษาโรค รวมถึงเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศไทย วางรากฐานการพัฒนาบุคลากรเพื่อตอบสนองต่อบทบาทภารกิจในระยะกลางและระยะยาว ดรเภสัชกรหญิงมนทกาธีรชัยสกุล ผู้อำนวยการกองสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อ ศาสตร์โฮมิโอพาธี ว่าการเป็นแพทย์พื้นบ้านของยุโรป มีต้นกำเนิดในประเทศเยอรมนี เป็นการลดการพึ่งพายาและหมอจากโรงพยาบาลเพื่อเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพ ไม่มีสารเคมี เป็นสารธรรมชาติที่คุ้นเคยกับร่างกายของมนุษย์มากกว่า สำหรับศาสตร์โฮมิโอพาธีนั้นเป็นการแพทย์องค์รวมที่จะมองทั้งจิตใจและร่างกายก่อนตัดสินใจใช้การรักษาอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้หลักการที่มีความเข้าใจถึงพื้นฐานในร่างกายและจิตใจของมนุษย์ มีความเชื่อที่ว่าธรรมชาติของร่างกายสามารถรักษาด้วยตัวเอง และเชื่อว่าเป็นการรักษาเฉพาะตัวบุคคล หลักวิชาโฮมิโอพาธีนั้นจะมีห้าหลัก คือยารักษาต้องได้รับการพิสูจน์ ต้องอยู่ภายใต้ความเหมือน มีการนำสารจากธรรมชาติมาใช้ เช่นพืช สัตว์ แร่ธาตุ สารไร้น้ำหนัก เช่นกระแสไฟ พลังจากดวงจันทร์ เน้นใช้ยาปริมาณที่น้อย เป้าหมายใช้กระตุ้นให้ร่างกายเยียวยาตัวเองได้ ต่อสู้กับโรคด้วยตัวเอง มีลักษณะคล้ายกับวัคซีน จิตที่ดีทำงานได้เพียงหนึ่ง และมีการจัดการโรคเรื้อรังด้วยตัวเอง โดยหลักโฮมิโอพาธีจะมีสองโรคเฉียบพลันกับโรคเรื้อรัง กรอบแนวความคิดในการรักษาศาสตร์โฮมิโอพาธีกระบวนการทำความเข้าใจคนไข้ตามศาสตร์โฮมิโอพาธีต้องใช้ข้อมูลสามส่วน ดูจากทางร่างกาย พฤติกรรมการใช้ชีวิต สิ่งแวดล้อมที่เจอ เพื่อหายาที่เหมาะสมของแต่ละคน ดรเภสัชกรหญิงมนทกากล่าวได้ว่าโฮมิโอพาธีในปัจจุบันมีหลากหลายรูปแบบ มีการเซตเป็นขั้นตอนมาแล้ว รูปแบบเฉพาะเพศ และมีการผลิตยาที่แตกต่างกัน โดยยาจะมาจากพืชกว่าร้อยละหกสิบ ในอินเดียมีแพทย์ด้านโฮมิโอพาธีกว่า สองแสน คน จากทั่วโลกที่มีกว่า สามแสน คนที่รักษาแบบโฮมิโอพาธี โดยคนเยอรมันใช้มากที่สุด รองลงมาคือฝรั่งเศส ออสเตรีย และสเปน สำหรับหลักสูตรไฮด้านี้นะคะ จะเน้นเรื่องของการดูแลสุขภาพ และเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่รายการคนหลังข่าวของเรา จะนำเคล็ดลับวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมมาเสนอ เพราะเชื่อมั่นว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อทำให้ตนเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จิตใจก็แข็งแรงสดใส เพื่อจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรคนั่นเองค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ